ครับล่าสุดพี่อุ๊บวิริยะได้โพสต์แล้วนะครับ วันนี้หลังจากหวยออกนะฮะแล้วก็เดือนที่แล้วก็โพสต์ลอตเตอรี่ไว้หลายใบด้วยกัน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าพี่อุ๊บวิริยะถูกทั้งหมดกี่ใบนะครับเนี่ยครับ ถูก2ตัว59ทั้งหมด32ใบนะครับ ถูก3ตัวท้าย595ทั้งหมด4ใบ แล้วก็59อีก 1,100 บาทนะครับสิริรวมงวดนี้ 160,000 บาทนะครับ ก็ แฮชแท็กว่าทำบุญรัวๆอีกครับผม แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าปีที่แล้วนี่1ตุลา2562เนี่ยก็ถูกรางวัล2ตัว59ทั้งหมด 300,000 กว่า ปีนี้ก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับพี่อุ๊บก็ถูกรางวัลอีกนะครับก็เป็นสิ่งที่ ดีใจกับพี่อุ๊บด้วยนะครับที่ถูกรางวัลพี่อุ๊บยังบอกอีกด้วยนะครับว่าผลของการช่วยเหลือคนและสัตว์นะครับ นำพาให้พี่อุ๊บได้มีดวงมีโชคในครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณครับที่รับชม